สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าอ้อยก็อยากจะมาชวนเพื่อนๆทำบวดชีฟักทองกินกันค่ะ เนื่องจากวันนี้ เป็นช่วงหยุดเรียนนะคะ เด็กๆอยู่บ้านกันค่ะ ค่ะ บวชฟักทองก็เป็นอะไรที่ ครอบครัวของป้าอ้อยชื่นชอบนะคะ เริ่มจากการนำหม้อที่ใส่น้ำนิดเดียวนะคะ ตั้งไฟ นะ ตั้งไฟนะคะ ไปในโหมดต้มนะคะ ต้มน้ำก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ไฟให้มันร้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ป้าอ้อยก็จะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เป็นน้ำตาลโตนดนะคะ ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะ หวานมากหวานน้อยนะคะ อันนี้ป้าอ้อยก็จะใช้ประมาณ ก้อนครึ่งนะคะ ในการทำบวชฟักทองในวันนี้นะคะ หลังจากที่เราต้มนะคะ เราต้องละลายน้ำตาลก่อนนะคะ ละลายน้ำตาลให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ น้ำตาลโตนด ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป สูตรของป้าอ้อยก็จะมีบีบมะนาวนิดนึงนะคะ ค่ะ บีบมะนาวนิดนึงนะคะ มะนาวจะช่วยให้น้ำตาลไม่กลับมาแข็งตัวนะคะ น้ำตาลก็จะกลายเป็นน้ำเชื่อมที่ไม่แข็งตัวนะคะ โอเค รออีกสักนิดนึงค่ะ โอเค เอาให้มันละลายเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็จะกลายเป็นน้ำเชื่อมที่มีความข้นพอสมควรนะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่ฟักลงไปต้มเนี่ย ฟักก็จะไม่ อ่า ไม่เปื่อยยุ่ยนะคะ ฟักก็จะน่ากินนะคะ โอเคค่ะ บีบมะนาวลงไปนะคะ ในหม้อน้ำตาลนะคะ นิดนึงค่ะ นิดเดียวนะคะ หลังจากนั้น เราก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่ะ ฟักก็จะหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ อันนี้ป้าอ้อยปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ฟักทองบางคนเขาก็ไม่ปอกเปลือกนะคะ บางครั้งป้าอ้อยก็จะใช้สูตรนั้นเหมือนกัน ปอกเปลือกหรือไม่ปอกเปลือกก็ได้ค่ะ ค่ะ เมื่อเอ่อค่ะ ใส่ฟักลงไปในขณะที่น้ำยังเดือดอยู่นี่แหละค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นลดไฟนะคะ ลดไฟให้อ่อนที่สุดนะคะ ก็จะใช้ไฟอ่อนนะคะ นี่ประมาณสี่ร้อยนะคะ โอเคค่ะ ตั้งไฟนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ หาฝาหม้อมาปิดหน่อย เดี๋ยวนะคะ ก็จะเอาฝาหม้อมาปิด โอเค ปิดแล้วก็ตั้งทิ้งไว้นะคะ ต้มให้สุกนะคะ ต้มให้สุกนะคะ หลังจากนั้นพอฟักทองเริ่มข้นเหนียวจับ น้ำตาล จับดีแล้วนะคะ แล้วก็ งวด งวดได้ที่แล้วนะคะ ก็ปิดไฟแล้วก็ เวลาเราจะกินก็เอามาราดหน้าด้วยกะทินะคะอ้อยก็จะไม่ใช้กะทิราดลงไปนะคะ อ้อยจะเอามากินกับกะทิหลังจากที่ต้มสุกแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรการทำฟักทองของป้าอ้อยนะคะ สวัสดีค่ะ